อ้าววันนี้เราก็มาพบกับชุดก่อสร้างกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำการ ทำถนนกันต่อนะครับอันนี้ขุดคลองแล้วขุดคลองขุดสะพานแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อนะครับ ดูพื้นที่นะครับตอนนี้เราได้ว่าจ้างโดนว่าจ้างมาทำถนนนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถตอนนะครับปูนบืดบืดบืดดืดดืดดืด อ้าวคันนี้มาแล้วตามตูด ตามตูดตามตูด รถเกรดมาอีกคันหนึ่ง
พ่อดู พ่อใส่เอง
อันนี้มาแล้วมาอีกคันแล้ว รถเกรดมาแล้ว อ้าว10 ล้อมาอีจีคันนี้ถอยมาก่อน จี ข้ามสะพาน ลงฟืดจี รถเกตตามไป อุ้ยเฮ้ยมีถอยหลังด้วย ตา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  รถหลังเคนมาถึง อ๋อ ดูมาต่อฟืด ปูน อ๋อเกตได้เลยปูน บูน บูนบูนบูน บูนบูน ยินยินยิน อ้าวจิบล้อคนดินเงินตักดินทราย ถามมาฟอน ถามมาขึ้นล่างปืนอ้าว แมคโครจอดอยู่แมคโครจอดฝางปีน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 แมคโครทำไงแมคโครต้องหลบ แมคโครหลบไปแล้ว อันนี้ทำไงต่อวิ่งต่อ ถ้าอยากสนุกอย่างนี้เราก็มาพบกันอีกกับ EP ต่อไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอฝากช่องไว้ด้วยกับWatLoveนะครับ เราจะได้มาเล่นแบบ นี้กันอีกนะครับฝากด้วยนะครับกับ WatLove นะครับช่อง WatLove ฝากกด Subscribe ด้วยนะจ๊ะกดติดตามด้วยนะจ๊ะหนูๆ